โอ้โห
ยางพาราที่เรานำมาเพาะเห็ดนะคะ จะใช้เป็นส่วนลำต้นหรือกิ่งก็ได้ค่ะ ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 10 เซนติเมตรขึ้นไปค่ะ ตัดให้ได้ความยาวประมาณ 100-120 เซนติเมตรค่ะ ใช้อุปกรณ์ที่มีมาตัดนะคะ เพื่อให้ต้นขาดออกจากกัน
ไม้สำหรับเพาะเห็ดตัดไว้ไม่เกิน2สัปดาห์ เพราะเนื้อไม้ยังมีความสดอยู่
อุปกรณ์ในการเพาะเห็ดมีดังนี้ค่ะ ขอนไม้ยางพารา หัวเชื้อเห็ดขอนขาว ขอนดำ หรือเห็ดบด สว่านไฟฟ้า 4-6 หุน กรวยพลาสติก ฝาจีบ ค้อนตีตะปู เจาะความห่างประมาณ 1 คืบ ความลึกอย่างน้อย 1 นิ้ว แต่ไม่ควรทะลุขอนไม้ เจาะห่างกันแต่ละแถว 1 คืบ แบบสลับฟันปลา คำแนะนำควรวัดและทำเครื่องหมายก่อนเจาะค่ะ หัวเชื้อเห็ดที่นำมาเพาะต้องเดินเต็มขวดค่ะ ทำความสะอาดมือด้วยแอลกอฮอล์หรือล้างมือเพื่อลดการปนเปื้อนค่ะ ไม้ไผ่หรือไม้ปิ้งไก่ควรล้างทำความสะอาดและตากแดดค่ะ สเปรย์ไม้หรือเช็ดด้วยแอลกอฮอล์ 70% ค่ะ ใช้ไม้เขี่ยเพื่อให้เชื้อเห็ดกระจายตัวค่ะ หยอดเชื้อลงตามรูที่เจาะไว้แล้วอัดให้แน่นค่ะ หยอดเชื้อเสร็จ1แถว ทำการปิดฝา กันไม่ให้เชื้อหกร่วงจากรูค่ะ เริ่มหยอดเชื้อแถวใหม่ค่ะ แถวที่ได้มองดูก็สลับฟันปลาค่ะ เชื้อเห็ด1ขวดหยอดได้ประมาณ4ขอนค่ะ หยอดเชื้อเสร็จแล้วนำท่อนไม้ไปบ่มไว้ในที่ร่มหลบแดดเป็นเวลา 30-45 วันค่ะ หลังหยอดเชื้อเป็นเวลา 1-2 สัปดาห์ อาจรดน้ำเพิ่มความชื้นค่ะ การเปิดดอกนำขอนไม้ไปแช่น้ำ 1-2 คืน หรือรดน้ำเช้าเย็นค่ะ ใช้ไม้ทุบหัวท้ายขอนไม้ แล้วนำไปบ่มในที่ร้อนอบอ้าว รดน้ำเช้าเย็นค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ